สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับ Channel AssMax เหมือนเดิม เราก็มาอยู่กับเกม BeforeTheDawn นะครับสำหรับใครที่ดู part ที่ 1 มาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากตอนนี้ผมได้รถมอไซค์มาแล้วครับผมเป็น รถมอไซค์แบบสนิมนะฮะก็ต้องเข้าใจนะในตอนแรกมันก็ต้องแบบนี้แหละนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฉากที่2นะมาเจอกับมือปืนสักคนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ quest เลยแล้วกันถ้าผมถึงเลเวล25เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันใหม่เป็นฟังก์ชันบอสส่วนตัวนะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ผม ขึ้นเลเวลเร็วขึ้นนะ เลเวลเร็วขึ้นแถมทั้งยังแบบว่า สามารถเพิ่มค่า พลังในการรบสูงขึ้นอ่ะตอนนี้ผมเลเวล22แล้วผมมีท่าไม้ตายแล้ว นะตอนนี้มีท่าไม้ตายแล้วโหดขึ้นแล้ว สุดยอดเลย ก็ในที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นที่แบบค่อนข้างทุรกันดารนะ เป็นที่แบบค่อนข้างกันดาร อ้าวมอไซค์ไปไหนเนี่ย เวลาเดินทางไกลๆเนี่ย part ที่1นี่แบบเราช้ามากเราเดินมันเดินช้ามากหลังจากที่มีมอไซค์นะครับทำให้ อะไรๆง่ายขึ้นเยอะนะครับพอมีมอไซค์ปั๊บเนี่ยหูสบาย เดิน quest แบบ easy เลยอ่ะ บิดมอไซค์ไปนี่โอ้โห แต่ว่าตอนนี้ถึงแม้ว่ามอไซค์เรามันจะเป็นแบบมอไซค์สนิมนะครับแต่ว่ามันจะมีการอัปเกรดอยู่ นะตอนนี้เราจะไปล่าหมูป่ากันนะครับไม่เอาเนื้อหมูป่ามา ทำการ กินนะย่างกินวันนี้นี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยล่าสุด part ที่1กินเนื้อเม่นไป เดี๋ยวขออัพอุปกรณ์ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราเริ่มได้ใส่ของสีเขียวนะ อัพรถมอไซค์ก่อน <laughs> ยังเป็นมอไซค์สนิมอยู่นะครับต้องเข้าใจนะ รับรางวัล จัดมันจะเปลี่ยนโหมด auto ก่อนผมต้องไปกลางวงครับนะ ภารกิจจะได้แบบลุล่วงอย่างรวดเร็ว คู่มือการเอาตัวรอด รางวัลออนไลน์อย่างนั้นเหรออุ้ย เฮ้ยบอสส่วนตัวอ๋อบอสเวล20เฮ้ยใครพากูวะนี่จำไว้เลยนะเว็บสเตอร์ อ๋อการเข้าบอสเนี่ยก็จะได้แบบของสีม่วง ดีนะถ้าได้ของม่วงนะโอเคเลยมาจัดไปโอ้โห บอสเลือด50หลอดครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมมีท่าไม้ตายแล้วนะ มันคืออะไรท่าไม้ตายทำไมผมกดไม่ได้ ฮะ โอ้นี่ไงท่าไม้ตายไม่กดสักทีอ๋อโอเค จัดไปครับผม อยากจะโดนแบบนี้ใช่ไหม เรียบร้อยครับระดับ SS ครับได้มาชิ้นหนึ่ง ได้สีม่วงมาชิ้นหนึ่ง นะครับผมคุณภาพ High Def โอ้ภาพสวยมาก ถ้าเปิด High Def นี่ภาพสวยนะครับ โอเค ผมมีบัตรท้าสู้อยู่เยอะเยอะอยู่เหมือนกัน นะฮะ จัดการเนื้อกิ้งก่าไป ตอนนี้ผมได้อะไรใส่ไม่ได้นักตามรอยผมไม่ใช่นักตามรอยอ่ะ เอาไปหลอมทิ้งดีกว่าแบบเนี้ย มันไม่ให้ผมหลอมมันนี่งั้นเดี๋ยวเก็บพวกนี้ เก็บพวกสีน้ำเงินไว้แล้วกันโอเคไหม อ๋อฮะ ไม่เกินเขียวโอเคไม่เกินเขียวหลอมทิ้ง ผมจะหลอมของที่แบบว่าของสีเขียวจะหลอมทิ้งไปเลยนะครับ นอกนั้นก็จะเก็บไว้ ประมาณนี้ ออกจากการต่อสู้ ตามเวนดี้ไปเหรอ สะกดรอยหรืออะไรคุ้มกันอ๋อคุ้มกัน คุ้มกันอย่างเดียวใช่ไหม เราขี่มอไซค์เรามอไซค์เราแรงเกิน อันนี้รางวัลพิเศษ สวัสดีพวก ได้ปลอกแขนใหม่ครับผม อันนี้บทที่2นะผมเพิ่งมาถึงบทที่2นะครับ ก็ จัดไป ผมชอบนะแต่ละบทมันไม่เหมือนกันบรรยากาศในบทที่1เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าอยู่ในเมืองใช่ไหม ในบทที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า อุ้ยได้เงิน1 ล้านอีกแล้วอะอะไรเนี่ย ทำไมมันให้ผมอีกอะผมรับไปแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ย
แต่กลัวคนที่แข็งแกร่งกว่าแบบนี้
อ๋อรับแล้วรับอีกไม่ได้นึกว่า <laughs> มันได้อีกทำไมมันขึ้นมาให้ผมรับอีกวะเนี่ยผมก็งง เข้าไปกลางวงก่อนต้องแบบนี้ต้องอยู่ในกลางวงแบบนี้ นี่เปิดท่าไม่ตาย ค่อนข้างเบาครับท่าไม่ตายผม <laughs> อันนี้ลูกแก้วอะไรเนี่ยลูกแก้วสีฟ้าๆนี่คืออะไร อ๋อโดรน เป็นโดรนช่วยโจมตี จริงด้วย ใช่เหรอวะ มีโดรนช่วยโจมตีด้วยอ่ะท่านผู้ชม โคตรเจ๋งเลย <laughs> แต่โดรนใกล้หมดแล้วนะ มากลางวงครับซัดกลางวงซัดกลางวงครับผม ซัดกลางวงครับ แล้ว เมเรนี่น่าจะเป็นบอสของที่นี่นะครับ จัดไป ตีบอสกันซะหน่อย ขี่มอไซค์ด้วยอ๋อสายเดียวกันเราจัดไป อัพอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับวิธีการเล่นค่อนข้างง่ายครับก็แค่แบบ กดดูว่าเราจะแข็งแกร่งได้ยังไงนะครับแล้วก็กดอัพตามที่มันบอกแค่นั้นเลย โหดนะ
คนอ่อนแอ
นี่คือ วิธีที่จะทำให้เราโหดขึ้นเยอะ
โอกาสปล้นพวกเรา
อะไรกันเนี่ยฉายาอย่างนั้นเหรอ อ๋อใส่ฉายาได้ ใส่ฉายาอะไรเดีย ป้องกันบวก500ลด damage จริงบวก20จะใช้ป้องกันไปทำไมในเมื่อ เปิดใช้งาน status พิเศษ อัปเกรดยานพาหนะ ปืด ปลดล็อกคุณลักษณะพาหนะถัดไปเมื่อเลเวล7เฮ้ย นี่จากรถสนิมของเราจะเปลี่ยนใช่ไหม ให้ตายเถอะว่ะ คือตอนนี้ผมใช้รถสนิมมานานมากแล้วผมทนไม่ไหวที่ รถของผมมันเป็นสนิมแบบนี้นะครับผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนไอ้รถสนิมนี้สักที รับไม่ได้จริงๆครับรถสนิม มันได้มากนะรถสนิมนะ เอาเสร็จแล้วนี่หว่ามัวทำอะไรอยู่เนี่ย แล้ว เอา ตัวละครอย่างเท่แต่ขับรถสนิมอะครับ แจมไปทั่วครับตอนนี้แบบพอดีว่ามันมีคนกำลังตีอยู่นะฮะเราก็ไปแจมกับเขาก็ได้แล้วนะ ก็เสร็จ quest ไปที <laughs> bye bye อ๋อไอพวกนี้มันทำภารกิจเดียวกันกับเราเลยนี่หว่า คือเล่นกันพร้อมกันเลย เอาละครับตอนนี้เราจะมาท้าสู้เพื่อปลดล็อก นะครับปลดล็อกขึ้นขั้นต่อไปนะ มาเลย อัปเกรดอุปกรณ์กัน อัพยานพาหนะครับผม เปิดใช้ damage อุปกรณ์9ชิ้น สุดยอด ตายซะ โหดเกินเลื่อนขั้นแล้วตอนนี้เลื่อนขั้นพลังน่าจะเพิ่มเยอะครับ นี่นะครับปึ๊บ โอ้บวกมาแค่ 1,700 เองอะรอบนี้บวกน้อยมากรอบก่อนมันบวก 2,000 เลยนะ ความโหดของเราอะ ได้โดรนมาแล้วเว้ย นี่คือโดรนที่จะช่วยเรานะฮะ แจ๋ว มอไซค์เอาไว้ขับขี่โดรนก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเรา โดรนเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเกมที่อยู่ในโลกอนาคต ถ้าเกิดว่าเป็นเกมแนวนี้ที่อยู่ในสมัยก่อนๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงมังกรหรือไม่สัตว์เลี้ยงหมูอะไรที่มันมาช่วยเราตี หมาป่าอะไรเงี้ยก็ว่าไปเลยนะครับประมาณนั้น แต่ในยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกโดรนแทนที่จะช่วยเรานะก็เท่ดีนะ คือดูแล้วมันแบบมันได้ feel แบบมันได้อะ ล้อมครับผมของไม่เกินสีฟ้าผมล้อมหมดตอนเนี้ย โอเค อัปเกรดโดรนครับ นี่ เป็นเลเวล3ตอนนี้มีโดรนใช้กับเขาแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่มีโดรนใช้นะ เดี๋ยวนี้มันได้ไอ้นี่เยอะป่ะไอ้ที่อัพโดรนเนี่ย แต่อันที่อัพมอไซค์ไม่ได้เลยครับ จริง อัพเต็มแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมเลเวล34นะครับนี่ยังไม่เปิดฟังก์ชันกิลเลยนะ แม้จะเลเวล34แล้วนะครับ รับทั้งหมดเดี๋ยวจดหมายเดี๋ยวนะ จดหมายไม่มีไอเทมแนบ ส่งมาทำไมก็ไม่รู้เอ้ย สัตว์จากกลยักษ์ อะไรกันเนี่ย นี่กดท่าใช้ท่าโดนได้ไหม ปล่อยสายฟ้าโอ้โห นี่โดนเราสามารถปล่อยสายฟ้าได้ด้วยเหรอเนี่ย โกงไปเปล่า โดรนของเราปล่อยสายฟ้าได้ด้วยนะครับโหดมาก เรียบร้อยครับผม มันต้องงี้สิยานพาหนะอัปเกรด
ดินไหวที่ปะทุขึ้นก่อนหน้านี้
เดี๋ยว เฮ้ย ขั้น7แล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่เปลี่ยนจากภาพสนิมมันยังไม่เปลี่ยนจาก <laughs> รถมอไซค์มันยังไม่ หรือว่ามันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนะ จากสนิมมันกลายเป็นเหล็กแล้วใช่ปะ ผมไม่แน่ใจนะอุ้ยทำไมถึงตอนที่3แล้วอะ เร็วจัง นี่บทที่3แล้วเหรอตอนนี้เรากลับเข้าเมืองอีกครั้งนะครับผมเนื่องจากมาถึงบทที่3แล้วนะครับ ว้าวจัดไปครับผม เดี๋ยวเราเรียนรู้แถวนี้ก่อนแล้วกันว่า เขามีอะไรบ้างเมืองน่าอยู่นะ แถวนี้เมืองน่าอยู่ดี อะไรกันเนี่ย ฮะ ทำไมอยู่กันเต็มไปหมดเลย เฮ้ย PVP เหรอเรื่องอะไร อ๋อไม่ใช่ครับตีกันมั่วครับตีกันมั่วเลย ใส่กันมั่วเลย เราต้องรอดเป็นคนสุดท้ายใช่ปะ เฮ้ย นี่กิจกรรม PVP นะฮะ ผมจะพยายามใช้ท่าไม่ตายไอตัวนี้ตีไม่เข้าเลยวะ ไอนี่เวลเยอะ โอเคเยี่ยม เริ่มถูกคัดออกกันแล้วสินะ เริ่มถูกคัดออกกันแล้วสินะ ไอ้นี่ตายยาก เรียบร้อยโอ้โหเก็บไป6ตัวครับผม นี่เป็นภารกิจหรือว่าเป็น PVP ประจำวันวะเนี่ย ฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมว่าอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นภารกิจก็ได้นะผมว่า มันคงจะไม่ PVP หรอกมั้ง <laughs> มันขึ้นบนหัวเลยว่าเราเซิร์ฟอะไรเราเซิร์ฟ43แต่เราก็สามารถเจอเซิร์ฟอื่นได้ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ พวกที่อยู่เซิร์ฟ43เนี่ยก็น่าจะแบบอยู่ในบทที่เท่านี้กันอยู่ คือยังไม่ได้ไปบทหน้าๆนะครับประมาณเนี้ย บอสโลกเปิดเมื่อเลเวล50อ๋อนี่ไงบอสโลกก็สามารถที่จะไปช่วยกันตีบอสได้อะไรอย่างงี้นะครับบอสโลก เอาผมตอบผิดแล้วเนี่ย โอ้กูตอบจนถูก มันมีคำถามมาถามผมนะตอนนี้เราอยู่ในยศ10 ตีอะเนี่ย โอ้10 ตี แบบเท่นะยศ10 ตีนะ ไร้เทียมทานอะไรเนี่ย ผลิตอุปกรณ์ อาญาอุ๊ย พลังโจมตีบวก700ใช้เลยใช้อันนี้แล้วกัน มันให้ทดลองใช้10 นาทีอะครับ บ้าหรือเปล่ามันไม่พอนะเนี่ยทดลองใช้10 นาทีเนี่ยอย่างนี้ต้องใช้ให้คุ้มแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ฉายาไร้เทียมทานมันเท่เกินดูดิขึ้นบนหัวเราว่าไร้เทียมทานอะ ผมว่ามันเท่เกินไป โอ้ใครเห็นก็แบบ ใครเห็นก็ว่าเท่เกินน่ะ จัดไปครับผม ตอนนี้เนี่ยแบบ มันทำภารกิจหลักไม่ได้แล้วตอนเนี้ยผมต้อง อ๋อมันคือภารกิจหลักเหมือนกันอันนี้ เข้าสู่โซนอันตรายครับ อ๋อนี่ไง คือสามารถกดบูทเพื่อทำภารกิจได้เลยนะครับไม่ดีมาก สุดยอดเลยครับแบบนี้ลุยภารกิจรัวๆครับผม นี่ต้องฆ่ากี่ตัวเนี่ย ฮะ ไปเลยครับภารกิจต่อเนื่องครับผม เฮ้ย เข้าสู่ดันเจียน เป็น quest ที่ต้องลุยรัวๆปีศาจวัวและผู้พิทักษ์ เอาตัวนี้ดิเล็งหัวหน้ามันก่อนเลยอย่าไปสนใจลูกน้องมัน จะบอกให้ซัดหัวหน้ามันเปิดโดน เรียบร้อยอะไรเนี่ยตายแล้วเหรอ <laughs> ตอนนี้ค่าพลังผมอยู่ในระดับ 9,500 9,500 หรือ 90,000 ผมก็ไม่รู้นะ ค่อนข้างเยอะนะครับผมว่านะค่อนข้างเยอะ ปั่นไปครับปั่นไปปั่นไป เคลียร์กันไปนะครับ เก็บสมุนไพร3 ดอก จัดไปครับ ไปต่อครับผม <laughs> คือแบบอันเนี้ยมันให้เราทดลอง VIP 10 นาทีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่า รู้สึกว่าไปไหนมาไหนได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากเลยครับ ไป ปาบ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 เขาให้ ดูดิไปต่อเนื่องเลย quest ภารกิจเสร็จอย่างเร็ว เข้าสู่ dungeon อะไรนี่ dungeon เหรอเนี่ยเล่นหัวหน้ามันก่อนดิ เปิดสายฟ้า บอสโลกเปิดเมื่อเวล50เหรอตอนนี้ผมเวล44นะครับยังไม่สามารถเข้าบอสโลกได้นะตอนนี้นะ ร่างทดลองหัวใจสเปอร์ หัวใจสปอร์นี่หว่า เลือดกี่หลอดไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้เหลือแค่2หลอดแล้วอาจจะ5หลอดมั้งลดยากอยู่นะเลือดมัน ถือว่าโหดถือว่าโหด ลูกน้องไม่สนใจตีแต่บอสเพราะว่าเดี๋ยวลูกน้องมันจะโดน skill ของเราไปเอง ตายแล้วเหรอเนี่ย โธ่เอ้ย แบบได้นะ โดนดัดแปลงอย่างอิสระ ไปทำภารกิจหลักดีกว่า นะ นี่ โอ้ผมชอบมากเลยสามารถ warp ได้แบบนี้แม่งโอเคมากเลยวะ <laughs> จัดไป อะไรเนี่ย easy easy ไหมครับ easy มากเลยนะ ไปยังค่ายแนวหน้า อุ๊ยมาแล้วครับตอนนี้เนื้อโอ้โห ฉากมันเท่มากผมชอบฉากมันนี่แหละ โอ้ยสายฟ้าลงไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับเมื่อกี้ ไปต่อครับ รองเท้าบินใช้ฟรี EXP 30% ตีมอนอ๋ออันนี้คือสิทธิพิเศษของเราใช่ไหม มันให้เราใช้ฟรีเหรอเนี่ย เฮ้ย ว่า ใช้รองเท้าบินใช้ฟรี EXP ก็บวก 30% ภายใน1ชั่วโมงนะครับ อ๋อเป็นเวลาหรือว่ายังไงหรือว่าต้องเติมถึงจะได้หรือว่าตอนนี้ผมได้อยู่ มันใช้รองเท้าบินฟรีแล้วแบบว่ามันสามารถทำ quest แบบได้เรื่อยๆเลยเมื่อกี้ผมทำ quest แบบผมพุ่งทำ quest แบบสบายเลยเมื่อกี้ <laughs> ชิลมากครับ มาเซ่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเข้าไปกลางวงก่อนนะครับ จัดไปเลยแบบนี้ ระเบิดพลัง เฮ้ยมาแล้วว่ะเอ้ยเซนโทร นี่มันโอ้ เซนทอตาเดียวนะครับปีศาจวัวเอลตัน ปีศาจวัวนึกว่าจะเป็นวัวเป็นเซนโทรนี่หว่า มาเลย สายฟ้าผ่าจื้นก่อนทีนึง ปัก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 นี่ไงนี่ไงรู้จักสายฟ้าฟาดไหม จากโดรนของเรา เรียบร้อย มันเลเวล42เองอะไอ้บอสตัวเนี้ยแสดงว่าผมทำภารกิจ เวลต่ำกว่าตัวละครผมอยู่นะครับเนี่ย เรียบร้อย อ้าวฮอตเกิน ได้ดาบโอ้โหได้ดาบสีน้ำเงินมาครับผม นี่ครับ แจ่มเลย แหมโหดมาก โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปฉากต่อไปกันในคลิปหน้าและอาจจะได้สร้างกิลนะคลิปหน้านะ แล้วเจอกันครับสุเกจุกุบ๊ายบาย